เก็บพันธุ์มาแบบประมาณ10 วัน
อืม
10 วัน 15 วันก็ปลูกได้แล้ว ไม่ต้องรอให้มันแห้ง
ครับ ถ้าเรามีพันธุ์ของตัวเองมันจะลดต้นทุนได้เยอะ
ลดต้นทุน
เยอะเลย
โอ้ เยอะ เยอะมากๆ
สวัสดีครับ พบกับช่องสวนเกษตรทั่วทีปวันนี้จะพาทุกท่านนะครับ มาชม แปลงหอมแบ่งนะครับ ซึ่งกำลังปลูกหอมแบ่งนะครับ ซึ่งมีบางส่วนที่ปลูกไปแล้ว อันนี้ก็เป็นแปลงใหม่ที่กำลังทำครับ ก็ ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ ก็เป็น เกษตรกรที่ทำหอมแบ่งมาตลอดนะครับ มีความรู้เรื่องหอมแบ่ง เดี๋ยววันนี้ เรามาชมการปลูกนะครับว่า เขาปลูกยังไงนะครับ ปลูกสายพันธุ์อะไรนะครับ เดี๋ยวเราไปพบกับ เกษตรกรได้เลยครับ ครับ สวัสดีครับน้าจิ้มหลอด
ครับ สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้ว
วันนี้ทำอะไรเนี่ย เจอกันอีกแล้วครับวันนี้
ปลูกหอมแบ่งครับ
วันนี้จะพามาดู ต้องบอกเลยครับว่าน่าจะเป็นเซียนแล้วแหละ <laughs> เซียนในด้านการปลูกหอมปลูกผักชีครับนี่ วันนี้ทำอะไรครับ
ปลูกหอมแบ่งครับ
โอ้ยเนี่ยครับหอมแบ่งโอ้ อันนี้เป็นหอม เป็นหัวสดใช่ไหมครับนี่
หัวสด พันธุ์ หอมโคราช
หอมโคราช อ๋อเราใช้หัวสดแบบนี้ปลูกเลยเหรอครับ
หัวสดปลูกเลย ไม่ต้องรอให้แห้ง
แต่ถ้าเป็นหัวแห้งก็ได้เหมือนกันใช่ไหมครับ
ได้เหมือนกัน
แล้วอันไหนมันดีกว่า
หัวแห้งนะครับ
หัวแห้งจะติดเร็วกว่าหรือไง
เร็วกว่า
เก็บทิ้งไว้นาน
ทิ้งไว้นาน
ครับเนี่ย นะครับ
อันนี้มันจะนานนานงอกมานะ
อ๋อนี่ก็เป็นพันธุ์เดิมที่เราเก็บไปเมื่อสักพักนึงใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋ออันนี้ แต่ถ้าเราซื้อใหม่มันก็ แพงพอสมควรเนาะช่วงนี้
แพง ตอนนี้ก็ ประมาณโล 70-80 พัน
พันมันนะครับ
ครับ ลองเอาไว้แนวดูเอง
10 70 อืม แต่ถ้าเรา เก็บไว้เองมันก็น่าจะประหยัดต้นทุนเนาะ
ใช่
เนี่ยครับวิธีปลูกเราก็อย่างนี้เนาะเราก็ตัด เราตัดไหมครับ
ตัดครับ
อันนี้เราไม่ต้องตัดหัวมัน
อันนี้ตัดมาแล้ว
อ๋ออันนี้ตัดเนี่ยครับ ก็จะเป็นแบบนี้ แบบนี้ก็ปลูกได้เลยครับนี่ ปลูกลงไปแบบนี้เลยครับนี่ ห่างกันเท่าไหร่นี่ คืบ
โอเค
แล้วแต่
ก็กะเอาเนาะ
กะเอา <laughs> คนไหนชอบทีชอบห่าง
ก็กะเอาได้ครับ
กะเอา
แล้วอย่างไร่หนึ่งนี่ มันใช้เยอะไหมครับใช่พันเยอะไหม
ถ้าว่า พันธุ์สดนี่มันก็เยอะหน่อย
มันเยอะกว่า พันธุ์แห้งเหรอ
ใช่
เพราะ อะไรครับมันถึงหนักมันถึงเยอะกว่า
น้ำหนัก <laughs> ต่อกิโลนะ
อ๋อ ดีหน่อยที่เป็นพันธุ์เราเองเนาะ
ครับ
มันก็เลย
ลองเอาไว้ดู
โอเค
ก็ไม่เคยสักที
<laughs>
ไปซื้อแนวเข้ามาก็บอก
ไปซื้อแนวเข้ามาเขาบอก
เออ
สูตรเอาไว้แนว ต้องรีบปลูก เพราะว่าพันธุ์หัวโคราชนี่มัน
ถ้าเรา
ต้องใช้พันธุ์สด เก็บพันธุ์มาก็ประมาณ10 วัน
อืม
10 วัน 15 วันก็ปลูกได้แล้ว ถอนจากร่อง
อืม ถอนจากร่อง
มาเก็บไว้
ครับ
ไม่ต้องรอให้มันแห้ง
ครับ ครับอันนี้ก็เป็นการเตรียมแปลงเนาะเตรียมแปลงนี่
ครับ
อันนี้แปลงของเรากว้างประมาณเท่าไหร่ครับประมาณ2 เมตร
ประมาณ2เมตร
ประมาณ
2 เมตรครึ่ง แล้วแต่
2 เมตรครึ่ง
ใครชอบแปลงใหญ่แปลงน้อย
เนี่ยครับ ทำแปลง ได้สวยเลยครับเนี่ย ทำแปลงเสร็จก็วางระบบน้ำ เราแต้มเสร็จนี่เรา ลดน้ำได้เลยหรือว่าเราต้องใส่ปุ๋ยก่อนไหมครับ
เราใส่ปุ๋ย ชีวภาพก่อน ปุ๋ยอินทรีย์
ปุ๋ย
ปุ๋ย
ปุ๋ยคอกปุ๋ยอะไร
รองพื้นปุ๋ยคอกก็ได้
อ๋อ ปุ๋ยคอก ใส่ตอนเรายกแปลงเลยไหมหรือว่าเรายกเสร็จเราโรยหน้าหรือไง
ยกเสร็จแล้วก็โรยหน้า
อ๋อโรยหน้าเอา
ขาดเคีย
ครับ เพราะด้วยสถานการณ์ตอนนี้ราคามันค่อนข้างสูง
ใช่ ค่อนข้างสูงต้องรีบ
ถ้าเรามีพันธุ์ของตัวเองมันจะลดต้นทุนได้เยอะ
ลดต้นทุน
เยอะเลย
โอ้ เยอะ เยอะมากๆ
ครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วง ที่ใครสามารถที่ทำผักได้นะครับเกี่ยวกับผักประเภทใบ ไม่ว่าจะเป็น หอมหรือผักชีนะครับ ช่วงนี้เนี่ยถือว่า เห็นเงินเห็นทองเลยนะครับถ้าใครปลูกได้
ใช่
โดยเฉพาะผักชีเนี่ย ถ้าใครปลูกผักชีได้ช่วงนี้เนี่ยครับแปลงข้างๆเนี่ยก็เป็นผักชีเห็นปลูกก็ไม่ค่อยเกิดเหมือนกันนะครับเนี่ย นะใช่ไหม
ใช่
เนี่ยอันไอแปลงที่มีฟางเนี่ยครับเนี่ยเป็นผักชี ไม่เกิดครับ งอกก็เปอร์เซ็นต์งอกน้อยมากไม่ถึง 20% แล้วตอนนี้ราคาหอมแบ่งมันเท่าไหร่ครับณปัจจุบันนี้ ถึงมัน
อยู่ที่ว่า80 ถึง 100
ช่วงนี้ใช่ไหมครับ
สวยเบอร์งาม
เบอร์สวยเบอร์
เบอร์งามแท้ก็100กว่า
ก็ถือว่า เป็นช่วงที่ ราคากำลังไต่ขึ้น
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
แต่ส่วนใหญ่เกษตรกรไม่มีผักจะขาย
ไม่มี <laughs> ทำไม่ได้แล้ว
<laughs>
<laughs> มันร้อน
ร้อนเลย ถ้าใครทำผักชีได้หน้านี้ นะครับถือว่า เห็นเงินก้อนเลยครับ
เห็นเงินก่อนเลย
เห็นเงินก้อนเลยช่วงนี้นะครับเป็นร้อยแล้วครับตอนนี้ ใช่ไหมผักชี
ใช่ เกือบ200แล้วชี
ผักชีตอนนี้ณวันที่ผมถามเนี่ย วันนี้วันที่20 เมษาครับดิ ราคาเกือบ200ครับผักชีอ้าวใครมีผักชีขายครับ <laughs> ใครมีผักชีขายไปขายเลยครับช่วงนี้รวย แต่ต้องปลูกให้ติดก่อนนะครับ <laughs> ปลูกผักชีให้ติดก่อน ครับถ้าเกี่ยวกับหอมแบ่งนี่ ศึกษา หาความรู้ได้ครับกับนาติมหลอดเนี่ย ถือว่า ทำมาหลายปีแล้วเนาะ
หลายปี
หลายปี <laughs>
แต่ก็เจ๊งหลายที
ทำไปก็ได้บ้างเจ๊งบ้าง
เจ๊งบ้างได้บ้าง
เป็นเรื่องปกติ
เป็นเรื่องปกติ
<laughs> เพราะว่ามันก็มีช่วงของมันเนาะช่วงราคาดีราคาได้
นั่นแหละ ราคาดี
ครับ
ราคาไม่ดี